และนี่คือ ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คุณลุง
นะฮะ
มีอะไรที่ภูมิใจนำเสนอบ้างครับคุณลุงครับ
จริงๆถ้าถ้านั่นเนี่ยผมอยากจะบอกเป็นขั้นตอน
อ่าได้เลย
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจากขั้นตอนไข่สดเนี่ย
ไข่สดอันนี้คือไข่สดใช่ไหมฮะ
อันนี้คือไข่สดแต่ที่ใส่ที่ใส่ฉลอมนี่ก็คืออันนี้ไว้เป็นของฝากของชำร่วย
อืม
นะครับและอย่างหนึ่งจะทำให้
อ๋อ
กลุ่มชุมชนเราเนี่ยที่นี่เป็นเมืองเมืองจักสานอยู่แล้ว
อ
เราก็จะได้เอาไว้เอาไว้ซื้อแล้ว
อ๋อใช่ใช่ได้ได้ใช้นี่ด้วยครับ เอาเอาไปแกว่งในน้ำน้ำไอ้นี่ได้ไหมน้ำน้ำพุร้อนน้ำพุร้อน
ได้ขายไปด้วยกัน ในน้ำร้อนใช่ ที่ที่เอาไปใส่ในน้ำพุร้อนครับ
เออ
จากไข่สดอย่างนี้นะครับ
ครับ
จากไข่สดเนี่ยเราขายไข่สดด้วยที่ตลาด
อือฮึ
เสร็จแล้วในส่วนหนึ่งพอเลยอายุสามวันมาแล้วเนี่ย เราจะเอามาต้ม
ต้มเป็นก็เหมือนไข่ต้ม
ก็เหมือนเหมือนไข่ต้มแบบนี้ทั่วไปเนี่ยนะฮะ
อ๋อจะเป็นแบบนี้
นะครับเป็นไข่ต้มซึ่งอย่างนี้นะฮะที่บรรจุซองสุญญากาศอย่างเงี้ย ซึ่งอายุการเก็บเนี่ยเก็บได้ถึงสองเดือน
อ๋อ สองเดือนแล้วทำไมมันมีน้ำน้ำอยู่นี่คือน้ำดองอะครับ
คือถ้าที่เราใส่น้ำเนี่ยความหมายก็คือจะทำให้ไข่เนี่ยไม่แตกไม่ติดกัน
อ๋อ
มากดไปแล้วเดินทางต่างวันไหนมันก็ไม่เป็นอะไรไงครับ
ผมผมนึกว่าเอาไว้ดองไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ในน้ำเกลือ เอ่อก็ จริงๆมันเป็นน้ำเกลือด้วย
อ๋อน้ำเกลือด้วย
นะครับแล้วก็เป็นระบบ
แต่ว่าคุณภาพไข่ก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
นะครับเหมือนเดิม
เก็บไว้บริโภคได้นาน
ครับตรงนี้เนี่ยผมเฉพาะภาคใต้เนี่ยผมขายได้เดือนหนึ่งประมาณ
อืม
ห้าหก ล้านฟอง
ห้าหกล้านฟอง
เฉพาะภาคใต้นะฮะ
เฉพาะภาคใต้
ครับ
ถ้าถ้าเป็นบ้านผมอุทานเรียกป้าด
<laughs> นะ
<laughs> ขายได้เยอะมาก
ก็คือมันสามารถมาทำอะไรได้หลายอย่าง
อันนี้ ถุงถุงเท่าไหร่ครับคุณลุงอย่างเงี้ย
อันนี้เนี่ยผมส่งอยู่ที่ถุงหนึ่งห้าสิบบาท มี ไข่
อันนี้
นกกระทาเหมือนกัน
อ่าฮะ
ทำยังไงให้คนมีเงินน้อยหรือว่าเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสกินของที่ ราคาถูกแต่มีโปรตีนสูง
อ๋อทำเป็นถุงเล็ก
ก็ใส่ซองใช่เป็นไข่ปฏิรูปเนี่ยฮะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไข่การเมืองหรือเปล่าเนี่ย
คือให้เห็นไงว่าจากซองใหญ่มาเป็นซองเล็กเนี่ยเรียกไข่ปฏิรูปแล้ว
อ๋อปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้ในทางที่ดีขึ้น
อ่า ทางที่ดีขึ้น
นะครับก็เอาไปทานกับมาม่า
ครับ อืมเนาะต้มมาม่าร้อนๆเนาะแกะใส่
เด็กๆเล็กเนี่ย อยู่หอไปต่างๆเวลาไปเรียนหนังสือต่างๆเพราะมันเป็นอาหารบำรุงสมองนี่แหละ
เออ
นะครับ
หิวฉุกเฉินนี่แกะกินได้เลย
แต่อันนี้เนี่ยเตรียมกำลังจะออก ตลาดอันนี้ยังไม่ได้ออกนะครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ยังไม่ออกใช่ไหมฮะ
<laughs> นะ
ถ้าถ้าออกปุ๊บเนี่ยใช้ไข่ปฏิรูปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
โอ้รับรองขายดีแน่คุณลุงกำลังดังเลยครับปฏิรูปตอนนี้
<laughs> นะฮะเห็นว่าจะไข่อย่างนี้มาแล้วทีนี้
<laughs> อ่าเป็นยังไง
ผมมีไข่อันนี้อีก
อุ้ย ว่าทำไมมันลูกใหญ่ขึ้นเนี่ย
ไข่ไข่ปลองดองไงครับ
ไข่ปลองดอง
เมื่อกี้ปฏิรูปแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคุณลุงมีอะไรกับการเมืองไหมเนี่ยไม่มีนะ
คือคือผมมองอยากจะให้คนได้คิดเห็นไหมครับว่า ไข่นกกระทากับไข่เป็ดเนี่ยอยู่ด้วยกันได้
อ๋ออันนี้อันนี้คือไข่เป็ดไม่ใช่ไข่ไก่ใช่ไหมฮะ
แล้ว นี่ไข่เป็ดฮะ อ่างทองในไข่เป็ดเยอะมากเราจะทำไงช่วยเหลือพวกคนที่เลี้ยงเป็ด
อืม อืม
เวลาเขาขายไข่ไม่ได้เรามาต้มใส่ซองเสีย
เราเราก็รับมาแล้วมามาต้มบรรจุถุงอย่างนี้
ใช่ ครับแล้วก็เห็นไหมว่าไข่นกกับไข่เป็ดอยู่ร่วมกันได้
ไม่มีปัญหาไม่ไม่ทะเลาะกันนะ
ก็นี่ไงว่าไข่มันยังปลองดองแล้วคนเนี่ยทำไมปลองดองไม่ได้
เออ อ่าเนี่ยฟังไว้ครับท่านผู้ชม
เนี่ย ทีนี้ อันนี้เนี่ย
นี่ไอเดียดีมาก
ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยสามสิบห้าบาท
โอ้นี่ขนาดนี้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเนี่ย
โอ้เยอะนะคุณผู้ชมเยอะ
เดี๋ยวนี้กินได้ทั้งครอบครัว
อุ้ยกินได้อิ่มเลย
ใช่ไหมฮะได้ทั้งครอบครัวนี่ก๋วยเตี๋ยวชามก็สามสิบ
ครับ
สามสิบห้าคนเดียวไม่อิ่ม
อืม อืม
อันนี้เนี่ยเอาไปทำพะโล้ นะครับเอาไปทำไข่ลูกเขยเอาไปยำ
เนาะได้ได้ ครับ
ครอบครัวหนึ่งเนี่ยสามคนสี่คนเนี่ย
อืม อิ่มเลยพอเลยแต่ผมว่ามันขาดอะไรไปอย่างครับคุณลุงครับ
พอ เห็นไหมครับ อะไรครับ
ถ้าจะให้มันปลองดองยิ่งกว่านี้ไม่มีมาตรฐานเลยต้องใส่ไข่ไก่ไปด้วยครับสักฟองหนึ่งมันจะได้ครบนะ
<laughs>
<laughs> จะได้ปลองดองกันแบบ
รับ รับรับไปพิจารณาฮะ
สมานฉันท์เลยนะ
ทีนี้
แล้วเป็นยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็ไข่พวกนี้ก็มาทำเป็นสลัดบาร์ได้
อ่านี่เป็นสลัดเหมือนเหมือนอยู่ในซิลเลอร์เหมือนอยู่ในพิซซ่าอะไรอย่างงี้
ใช่ เห็นไหมเอามาห่อเกี๊ยว
ห่อเกี๊ยว
นะครับห่อเกี๊ยวเนี่ยต่อไปเนี่ยเราเตรียมทำว่าจะอยู่ในอยู่ในซองเนี่ย
อืม
เป็นได้เป็นเดือนให้กรอบ
จะกำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้เตรียมทำด้านศึกษาไว้ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ
ผมจะชิมดูครับไข่ห่อเกี๊ยว ที่ครั้งแรกในประเทศไทยเลยมั้งเนี่ยที่แรกเลยนะเนี่ยเพราะปกติแล้วเขาอะไรนะหมูใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
หมูนี่คุณผู้ชม ผมกำลังเอาออกมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวกินกับกาแฟเนาะตอนเช้าๆน่าจะ work
อืม
อือหือ นี่จะบอกให้ กลิ่นหอมของไข่ครับ ขึ้นจมูกเลยแล้วเกี๊ยวเนี่ย พระพุ work มากกำลังจะส่ง <laughs> กำลังจะส่งออกเร็วๆเร็วๆนี้ใช่ไหม
ครับคือผมว่าผมมองในบ้านในเมืองไทยเราก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็
อุ้ยเขาท่า
พอได้ไข่นี้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมก็มาทำเป็นขนมครกก็ได้ไข่ครกนกกระทาแบบที่เด็กๆเขานิยมทาน
ครับ อืม ไข่โคกลูกกระทานี่นี่
นะฮะ
อันอันนี้ผมเคยกินบ่อยอยู่ไข่โคกลูกกระทา
ทีนี้ ทีนี้หลังหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เปลือกของเขาเนี่ย ที่เราเอามาใส่ครกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอันนี้ผมสงสัยอยู่อันนี้เทียนเหรอครับหรืออะไร
<laughs> อันนี้เป็นวุ้นนะครับเปลือกไข่ที่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอามาล้างทำความสะอาดหลังจากทำนมครก
วุ้น อ๋อฮะ
ทำไข่หวานแล้วเนี่ยเอาเปลือกมา
ครับ
ก็เอาวุ้นใส่ มันก็เป็นขนมได้อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวคุณลุงทำไมมันมันเรียบร้อยจังมันมันเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
มันมีวิธีการทำของเรานะครับ
มัน อ๋อ
นะเรามาตัดเรามาทำ
เป็นอย่างนี้ปุ๊บหยอดวุ้นใส่เลย
ครับ
ก็เป็นขนม
ใช่เป็นขนมได้อย่าง
เป็นขนมหวานนี่ครับขายได้ยันเปลือกนะฮะท่านผู้ชม
จะเห็นจะเห็นได้ว่า
อุ้ยนี่นี่แกะออกง่ายมากลื่นอุ้ยนี่
<laughs>
นี่ลองชิมดูฮะ อือหือแช่เย็นหน่อยเนาะ
อ่า
แจ๋วเลยอันนี้ กำลังจะส่งออกเหมือนกันหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ส่งออกจะขายในเด็กบ้านเราหรือเป็นของชำร่วยของฝากอะไรเงี้ย
อืม คือ
ที่ที่ส่งออกเนี่ย
อยู่ได้นานอยู่ได้นานเหมือนกันใช่ไหมครับคุณลุงอันเนี้ย
อยู่ได้นานอยู่ในตู้เย็นทีนี้อย่างนี้ครับ
อืม
อย่างนี้ที่ส่งออก
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่บรรจุกระป๋อง
อื
ที่ที่ส่งออกต่างประเทศแบบนี้อย่างเดียว
ม แบบนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ แบบนี้อย่างเดียว
อเนกฟาร์มตาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับส่งออกอันนี้เลย
ครับ หรือถ้าใครมีความรู้ความสามารถด้านการตลาดเนี่ย มาซื้อผมก็ได้ ผมผลิตให้เอาตราฉลากมา
ไม่เอาตาฉลากตัวเองได้เลยเหรอครับ
เอาของคุณมาเลย
จริงเหรอ
นะฮะนี่ไงจะเอาตราฉลากขายสมมติของคุณปั๊บชื่ออะไร
อ่ะสมมติของผมป้อไทยโฮม
อ่ะ ก็
ติดได้เลยเหรอครับ
ติดป้อใส่โฮมเลย
โอ้โหแล้วผมเอาไปขายเองได้เลยเหรอครับลุง
เอาไปขายนี่ไงเรากินแบ่งไง
โอ้โห ทำไมใจดีขนาดนี้เนี่ยปกติเขาจะแบบต้องแบบมีค่าลิขสิทธิ์นะไม่ได้นะคุณต้องเอาตาผม
คือ คืออย่างนี้ครับ ถ้าคุณขายเก่ง นะฮะคุณมีคุณรู้เก่งรู้เรื่องรู้ภาษาคุณชำนาญเรื่องการตลาด
อ๋อ
คุณไม่ต้องมาผลิตไม่ต้องมาเลี้ยงแข่งกับผม
อ่าฮะ
คุณมาซื้อผมแล้วกันผมเองผมไม่มีเวลาการทำตลาด
อืม
นะครับ ผมทำการผลิตอย่างนี้คุณซื้อไป วันนี้ผมได้เท่านี้คุณจะได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรผมพอใจแค่นี้
อื
<coughs> ผมพอแล้ว
ม คือแบบไม่ห่วงลิขสิทธิ์ไม่ห่วงอะไรเลย
ทุกอย่างเนี่ยฮะ
คือแบบเขาเรียกว่ากินแบ่งกันจริงเนาะ
กินแบ่งครับนี่คือกินแบ่ง
อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะมาติดต่อนะคุณลุงครับ เร็วๆนี้ฮะ <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
นะ เรามีเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับต่อไปเนี่ย
อืมอันอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เนื้อนกกระทา
เนื้อนกกระทา
ครับ
นอกจากจะทำเป็นออกไข่มาแล้วเนี่ยคุณลุงยัง
ได้เนื้อเนื้อที่เอามาทอดนะครับเอามาผัดเผ็ดแบบนี้
ผัดเผ็ดแบบนี้ด้วย
เอามาทอดมาอบสมุนไพร
อุ้ยนี่ นี่คือนกกระทาใช่ไหมผมนึกว่าไก่เนี่ยตอนแรก
ครับ ข้อเด่นของเขาเนี่ย
นกกระทา
ทานได้ทั้งตัว กระดูกได้ด้วย
กระดูกได้ด้วย
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรากินหมูกินเป็ดกินไก่เนี่ย
อืม
คุณทิ้งกระดูกหมดเลย
ผมไม่เชื่อ
คุณทิ้งแคลเซียม
ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อ
<laughs>
ผมไม่เชื่อ เดี๋ยวต้องลองดูซะหน่อย เดี๋ยวขอลองดูหน่อยนะครับขอขอเจาะเลยได้ไหมฮะ
เจาะเลยฮะ
เจาะเลยนะ คุณผู้ชมครับ กินได้หมดเลยครับ อือหือกรอบมาก กระดูกอ่อนมากคุณผู้ชม
คือมันคนละเกรดมันคนละเกรดคนละระดับกับกับไก่นะครับนกกับไก่ในคนละระดับนะครับ
อืม อืม อุ้ยนี่กระดูกอ่อนมากครับคุณ
<laughs> แต่อย่างเงี้ยเนี่ยสับทั้งหมด
อันนี้คือผัดเผ็ด
อันนี้คือผัดเผ็ด
เอ๊ะแล้วไหนบอกมันมีอะไรเพื่อสำหรับคุณผู้ชายด้วยเมื่อกี้ผมได้ยิน
<laughs>
เมื่อตอนเบรกๆกันอยู่
คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้ที่เขากำลังนิยมกันมากก็คือ มีแก้วมาหนึ่งใบ ไข่นกกระทาสองฟองตอกลงไป
อืม
แล้วก็เอาสไปรท์หรือโซดาเนี่ยเติมลงไปอย่าให้เต็มนะฮะเต็มประมาณเศษสามส่วนสี่
อืม
คุณคนเลยมันจะเป็นฟองออกมา
อืม
นะฮะลองไปทานดูว่า เป็นอะไร
จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังไว้นะ ไปลองกันดูครับเดี๋ยวผมกลับไปนี่ไปลองผมลองเลย <laughs> อันนี้คือ
แกมัสแกงมัสมั่น
เป็น แกงมัสมั่นอันนี้
ในในถุงหรือในกระป๋อง
อันนี้คือส่งออกแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มส่งออกไปทางประเทศใกล้บ้านแล้วแหละ
อืมเป็นไงครับ
นะครับ แล้วก็ในกระป๋อง
ขายดีไหมครับแบบออเดอร์ดีไหม
เอ่อผมเพิ่งเอาไปเริ่มได้ไม่นาน
อืม
ดีมากฮะดีมาก
และในและในผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งหมดเนี่ยอันไหนที่ คิดว่าจะไปโลดที่สุดครับ
ก็มีสองตัวคือตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้
คือไข่บรรจุซองสุญญากาศนี่นะฮะ
ไข่บรรจุซองสวยงาม
แล้วก็ไข่กระป๋อง
ไข่กระป๋องตัวนี้
ไข่กระป๋องนี่อันนี้ส่งต่างประเทศอย่างเดียว
อืม
ผมเอ่อใครก็ได้ที่มาซื้อผมได้เนี่ย ผมขายให้หมด
อืม ขายให้หมดเลยนะครับ
ครับ
สุดยอดนะครับและนี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับจากนกกระทามาเป็นไข่ ครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เพาะพันธุ์
นะฮะ
เลี้ยงมาจนออกไข่แล้วมาแปรรูปส่งออกจำหน่ายมีรายได้ที่งดงามครับโอ้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงอเนกมากครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ ขอบคุณนะ
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับและรับรองว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็มาติดต่อกันได้เลยที่อเนกฟาร์มนะครับเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับผมบริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงน้ำดื่มจอยหมาดครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมสนใจผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยสามารถติดต่อซื้อได้ที่ เจ ซี Shop ทั่วประเทศทุกสาขากันเลยทีเดียวนะครับและอย่าลืมนะครับผมติดตามชมรายการเกษตรเจ๋งจริงได้ทางช่อง JCTV ทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะและติดตามกันต่อว่าที่หน้าเราจะพาท่านไปที่แห่งใดกับรายการเกษตรเจ๋งจริงบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วเด้อขออนุญาต นะครับคุณลุงครับ ขอสองเลยนะฮะ
<laughs>
กินกับผมไหม แซ่บกินได้ทั้งตัวไป
แล้วก็พอเราจะรู้ว่ามีไข่หรือไม่มีไข่ พอเวลาเราจับนี้ปุ๊บครับจับนิ้วคีบนี้ไว้นะฮะแล้วนิ้วก้อยเราอยู่ตรงนี้ เราจะรู้ว่านกตัวนี้ตอนนี้มีไข่ไหม
เอาเลยผมผมก็จับดูได้ไหม
ลองจับดู ดูฝาแบบต้มไข่เป็ดไข่ไก่
อืมคือคือจะอยู่ตรงกลางเลยเนาะ
ครับ
เออใช่ใช่เนี่ยคุณผู้ชม อยู่ตรงกลางเลยเป๊ะเลยเนี่ย
เนี่ย
ดูครับ